เชื่อว่าคนไทยส่วนใหญ่เกือบจะไม่รู้จักปลาชนิดนี้ แม้แต่นักตกปลาอย่างผมเองก็เพิ่งจะเคยเห็นปลาชนิดนี้ถูกตกได้ในประเทศไทย ซึ่งก็เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อปีพศสองห้าหกหนึ่ง และแม้ปลาชนิดนี้จะได้ชื่อว่าปลาอินทรีน้ำจืด แต่จริงๆแล้วมันเป็นปลาทะเลที่อยู่ได้ทั้งน้ำกร่อยและน้ำจืด และแม้ข้อมูลของปลาอินทรีชนิดนี้จะมีน้อยมาก แต่ก็ขอเอามาเล่าให้ฟังกันถ้าชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจหรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับ ปลาอินทรีน้ำจืดคืออะไร ปลาอินทรีน้ำจืดหรือที่คนไทยบางกลุ่มรู้จักในชื่อปลาอินทรีทะเลสาบเขมรหรือจะเรียกว่าปลาอินทรีจีนก็ไม่ผิดมันมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Scomberomorus sinensis เป็นสกุลของปลาอินทรีซึ่งมีอยู่ด้วยกันสิบแปดชนิดและมีเพียงชนิดเดียวที่พบได้ในน้ำจืดนั่นก็คือปลาอินทรีน้ำจืดปลาอินทรีน้ำจืดยาวได้ประมาณสองร้อยเซนติเมตรมีรูปร่างเพียวยาวหัวแหลมมีฟันแหลมคมครีบหางเว้าลึกครีบท้องและครีบหลังแหลมและมีรอยหยักไปจรดครีบหางชายครีบเป็นสีดำปลายครีบอกมนกลมไม่แหลมลำตัวสีเทาเงินเหลือบเขียวหลังมีสีฟ้าเข้มลำตัวไม่มีลวดลายหรือแต้มจุดเหมือนกับปลาอินทรีชนิดอื่นหรือบางตัวก็มีจุดจางๆและก็เป็นอย่างที่บอกไว้ตอนต้นแม้ปลาอินทรีชนิดนี้จะมีน้ำจืดอยู่ในชื่อแต่มันดันเป็นปลาที่ชอบหากินตามแนวชายฝั่งพบกระจายพันธุ์ตั้งแต่ตอนกลางของประเทศจีนไล่ลงมาจนถึงฝั่งทะเลอันดามันของประเทศไทยและยังพบในบางส่วนในแหล่งน้ำจืดเช่นในปากแม่น้ำโขงและในทะเลสาบเขมรนอกจากนี้ยังเคยมีรายงานการพบที่น้ำตกคอนพะเพ็งในประเทศลาวไปจนถึงจังหวัดกระแจและพนมเปญในกัมพูชา ประวัติการจับปลาอินทรีน้ำจืดในประเทศไทยสำหรับปลาอินทรีน้ำจืดเกือบจะไม่มีประวัติการจับได้ในประเทศไทยหรืออาจจะจับได้แต่ไม่มีการบันทึกไว้ก็เป็นได้นั่นเพราะการจับปลาด้วยเรือประมงของไทยมักจะไม่มีการบันทึกที่ดีพอแต่เท่าที่ค้นดูมีการบันทึกไว้สองครั้งนั่นคือครั้งแรกเมื่อปีพศสองห้าหกศูนย์เป็นปลาอินทรีน้ำจืดน้ำหนัก สองจุดหก กิโลกรัมโดยคุณจักรีหงตนุเป็นปลาที่ตกได้ด้วยเหยื่อปลอมในแม่น้ำตราดจนในปีพศสองห้าหกหนึ่งซึ่งเป็นครั้งที่สร้างความฮือฮาให้กับวงการตกปลาเพราะนอกจากจะเป็นปลาที่หายากมากแล้วตัวมันยังใหญ่มากและยังถูกจับในการแข่งขันตกปลาอีกด้วยปลาตัวนี้ถูกตกได้ในบริเวณเกาะราชาน้อยจังหวัดภูเก็ตโดยคุณอานนท์แดงสวัสดิ์เป็นปลาที่มีน้ำหนัก เจ็ดสิบสองจุดห้า กิโลกรัมสำหรับปลาอินทรีน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดที่ตกได้ด้วยคันเบ็ดและถูกบันทึกไว้โดย ไอ จี เอฟ เอ คือปลาอินทรีน้ำจืดที่ตกได้เมื่อปีพศสองห้าสองห้าเป็นปลาที่หนักถึงหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดกิโลกรัมหนักกว่าเกือบสองเท่าของตัวที่ตกได้ในประเทศไทยส่วนบริเวณที่ตกได้คือประเทศเกาหลีและเนื่องจากเป็นปลาที่หายากจึงไม่เป็นที่รู้จักมากนักในตอนแรกมันจึงถูกบันทึกว่าเป็นปลาด็อกทูทูน่าจนในปีพศสอง องห้าห้าศูนย์ จึงถูกระบุใหม่ว่าเป็นปลาอินทรีน้ำจืดต่อไปมาทำความรู้จักปลาอินทรีอีกสองชนิดที่พบได้มากในประเทศไทย สำหรับปลาในสกุลปลาอินทรีที่มีมากถึง สิบแปด ชนิด มีเพียงหนึ่งชนิดที่พบได้ในน้ำจืด และมีสองชนิดที่พบได้บ่อยในประเทศไทย หนึ่งคือปลาอินทรีบ้าง และอีกชนิดหนึ่งคือปลาอินทรีจุดสำหรับปลาอินทรีบ้างจะมีความยาวประมาณ สามสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร แต่ก็เคยมีการพบที่ยาวถึง สองร้อย เซนติเมตร ซึ่งพบในประเทศออสเตรเลีย เป็นปลาที่มีรูปร่างคล้ายกับปลาอินทรีชนิดอื่นๆ รวมถึงปลาอินทรีจุด แต่ปลาอินทรีบ้างจะมีลำตัวค่อนข้างกลมและหนากว่า ด้านข้างลำตัวจะมีแถบสีดำหรือเทาเป็นบ้างๆขวางลำตัวเริ่มจากแนวฐานคีบหูหรือคีบอก เลื่อยไปเกือบจะหลดโคนคีบหาง จะเห็นบ้างได้ชัดเจนตรงบริเวณแนวสันข้างตัว จัดเป็นปลาเศรษฐกิจที่สำคัญชนิดหนึ่งของประเทศไทย ต่อไปเป็นปลาอินทรีจุดหรือปลาอินทรีดอก จะเป็นปลาอินทรีขนาดเล็ก โดยทั่วไปจะยาวประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบห้า เซนติเมตร มีลำตัวค่อนข้างกลมและเรียวยาว ด้านข้างลำตัวครึ่งบนมีแต้มจุดสีดำหรือสีเทาคล้ายลายข้าวตอก ปากยาวจะงอยปากแหลม ครีบหลังแบ่งเป็นสองส่วน ก้านครีบด้านหน้าเป็นก้านครีบแข็ง ส่วนก้านครีบหลังมีลักษณะเหมือนกับก้านครีบก้นที่ประกอบด้วยก้านครีบอ่อน และถัดมาเป็นครีบฝอย ส่วนครีบหูหรือครีบอกมีขนาดเล็ก ครีบท้องมีขนาดเล็กสุด ครีบหางมีขนาดใหญ่ ลักษณะครีบเว้าลึกเป็นรูปวงเดือน เป็นปลาที่มักถูกนำมาแปรรูปเป็นปลาเค็ม แล้วก็เป็นอย่างที่เห็น ปลาอินทรีน้ำจืดเป็นปลาขนาดใหญ่ที่หายากมาก และยังมีข้อมูลที่น้อยมากเช่นกัน โดยในอดีตปลาชนิดนี้เคยถูกประเมินโดย ไอ ยู ซี เอ็น ให้เป็นปลาที่อยู่ในบัญชีแดงหรือก็คือใกล้สูญพันธุ์ จนในปีพศสองห้าห้าสอง ได้มีการประเมินอีกครั้ง แต่เพราะจำนวนประชากรไม่สามารถตรวจสอบได้ จึงทำให้กลายเป็นปลาที่ไม่สามารถประเมินสถานะการอนุรักษ์ได้ในตอนนี้ หรือก็คือข้อมูลไม่เพียงพอนั่นเองเอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องปลาอินทรีน้ำจืด ปลาอินทรีชนิดเดียวในโลกที่พบได้ในน้ำจืด ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง คอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณ ให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย